ครับ พี่น้องเสียอีกแล้ว วันเนี้ย กำลังนำศพ เข้าวัด พอดีแต่ บ้านลุงแกนี่อยู่ใกล้ๆกับวัดก็เลยเดินไม่มากแป๊บเดียวเอง <laughs> ลุงเข็มแกเสียแล้ว เป็นโรค ตับอักเสบ วัยแค่60 กว่าปีเอง ยังไม่แก่ อันนี้คุณแม่นะเนี่ยผู้หญิงคนออกเดินหน้าเนี่ยคุณแม่ของผมเองแต่พ่อชาลีเอง อายุ89เลยนะ ที่เดินตามไปถ่ายนี่คือคุณแม่ แกเป็นอบต.เป็นคนที่อัธยาศัยพูด มีเพื่อนฝูงมากมายก็เลยมีเป็นคน มาเป็นเขยที่นี่เขยที่บ้านลุงชัยเนี่ย เป็นเขยที่นี่ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงคนต่างบ้านมา บ้านแกอยู่บ้านเชือกนั่นใกล้ๆจังหวัดอำนาจเจริญ ครับอันนี้คือ เคลื่อนศพของคุณลุง หรือที่ชาวบ้านเรียก ทั่วไปว่าช่างเข็ม นามสกุลหมู่กอง แกได้เสียชีวิต ได้โรคตับ พี่น้องรู้สึกว่าจะประมาณ เกือบ200ญาติเนี่ย แต่จะอีกพอไปถึงอีกแยกมุมข้างหน้านี้จะมีชาวบ้านอยู่ทางโน้นอีกประมาณ30 กว่าคนจะออกมารับสมทบอีก ก็คงจะเป็นแต่200 กว่า ครับ ครับบ้านกรุงชัยครับบ้านกรุงชัยตำบลหนองบัง อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมสบายกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของพ่อชาลี มาส่งสการ ญาติผู้ใหญ่ ครับ ที่บ้านกรุงชัยตำบลหนองบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับขอบคุณมากครับ